เห็นอาจารย์ปรัชญาเดินเข้ามาผมนึกว่า เดี่ยวมาเล่นเองที่อีกนะ นะฮะความเฮฮาของท่านเนี่ยกินขานจริงแย่งซีนทุกคนไปหมดแล้วเนี่ย นะคุณโก้ซีนคุณโก้ก็โดนแย่งเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมก็ไม่เหลืออะไรให้เล่นแล้วมั้งเนี่ย นะ นี่ผมก็ว่าผมน่าจะเล่นได้มั้งเหมือนกันนะเนี่ย เอาละฮะต้อง กล่าวสวัสดี ท่านสมาชิก AF ทุกท่านทุกท่านเลยนะฮะที่วันนี้ได้ดูเนี่ยมองไปเนี่ย ดูเลยว่าเศรษฐีใหม่ทั้งนั้นเลยเนี่ย ทำไมจะไม่ใช่ล่ะครับ ก็สินค้าที่ท่านมีอยู่ในมือนะฮะตอนนี้เฉพาะอิมูล่าตัวเดียวเนี่ย สร้างท่านเป็นเศรษฐีได้อย่างแน่นอนเลยครับจริงไหมครับ Say yes ครับ ผมน้องใหม่นะครับยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็บอกก่อนว่าที่ได้มา พบกับทุกท่านวันนี้ ผมรู้สึกดีใจเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ผมยังไม่เคยเห็นบริษัท ขายตรง ที่มองเห็นคุณค่าของ ทุกๆคน แม้กระทั่งคนที่เป็นสมาชิกเองแล้วก็เป็น เครือข่ายแล้วก็เป็นคนอื่นๆด้วย ที่ผมยอมรับจริงๆก็คือว่า คุณโก้นะฮะเป็นคนที่เก่ง อาจารย์ชาญวิทย์เก่ง ด้านไอทีคุณกิตติศักดิ์ก็เก่งอาจารย์ปรัชญาก็เก่งผมก็เก่ง ต้องขอยกยอตัวเองนิดนึงอาจารย์แย่งซีนผมไปหมดผมไม่มีอะไรจะเล่นแล้วต้องขอเล่นเองนะโชว์ตัวเองนะยกตัวเองนะ ทำไมฮะวันนี้เรามาพูดถึงการเกษตรแต่ก่อนพูดถึงการเกษตรผมอยากจะบอกว่าที่อาจารย์ปรัชญาพูดไปนั้นจริงเท็จ หรือจริงแท้แน่จริงเพราะว่า ท่านเห็นลูกชายผมใช่ไหมฮะ น่ารักไหมครับ นี่แหละครับคนที่จะเป็นดาราในอนาคต ไปถ่ายรูปไว้เลยนะฮะ ตอนเขาอยู่ในท้องนะครับ เขาได้กินสารตัวชนิดเดียวกับไอเซซามินนี่ฮะ ผมบอกจริงๆนะฮะทุกคนไม่ต้องห่วงว่าคนท้องกินไม่ได้กินได้ฮะลูกออกมาจะหล่อจะผิวดีจะน่ารักอย่างนี้ฮะเหมือนพ่อไหมฮะ เอาละครับนอกเรื่องมาเยอะ เอาเรื่องของเราดีกว่า เกษตรกร น่าสงสาร ทุกคนเป็นเกษตรกรจะรู้ดีนะฮะว่า ทุกวันนี้อยู่ด้วยหนี้สิน แล้วก็ถ้าเกษตรกรยังมีหนี้อยู่เนี่ย กลไกการเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจเนี่ย จะเสียหาย เพราะอะไรฮะเมื่อเป็นหนี้ขึ้นเป็นหนี้มากขึ้นหาเงินได้น้อยลงเขาก็จะเอาเงินเนี่ยมาใช้จ่ายได้น้อยลงเมื่อใช้จ่ายในน้อยลงเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อทุกๆคนทุกอย่างเลยเพราะว่ามันจะต้อง หมุนวนฮะเงินมันต้องหมุนไปจากเกษตรกร ไปพ่อค้าส่งออกนำเงินเข้ามาซื้อสินค้า แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับไอยราของเราด้วยเพราะว่าเขาจะได้มีเงินมาซื้ออิมูล่าของเราต่อไงครับ นะฮะ คือผมจะพูดถึงในเรื่องของการปลูกข้าวก่อนดีกว่านะครับคือในหนึ่งรอบฤดูก็ประมาณ4 เดือนนี้ฮะเกษตรกรจะ ใช้เงินประมาณ 4,000 นะฮะ 4,000 ถึง 4,800 ได้ฮะแล้วแต่แต่ละท่านนะฮะไม่เท่ากันนะครับมันมีค่าอะไรมั่งครับค่ารถไถเกี่ยวข้าวค่าปุ๋ยค่าสารกำจัดศัตรูพืชค่าแรงงานค่าน้ำมัน น่าสงสารนะฮะเกษตรกรเนี่ย มีเวรจริงๆ เพราะว่าต้องได้รับสารเคมีนี่มากกว่าคนอื่นเขา ต้องฉีดยา ต้องใส่ปุ๋ย อยู่กลางแดดกลางฝนตลอดแต่ผลผลิตที่ได้เป็นไงครับ น้อย ทำไมครับทำไมเขาถึงได้น้อยครับ เพราะอะไรครับ ต้นทุนเขาสูงทำไมถึงสูงครับ เพราะว่าเขายังขาดองค์ความรู้ที่ สมบูรณ์แบบ แต่พี่น้องไอยราของเราทุกคนจะไปบอกเขาเรื่องนี้ครับว่าทำไมเขาถึงจะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเขาได้ วิธีการนะครับอันดับแรกครับ ผมก็ยังไม่เคยใช้เลย โก้ใช้ยังไงนะเนี่ย ผมไปปิดซะแล้วเนี่ย ขอบคุณมากครับ เลื่อน ในสภาวะที่ไม่ปกตินะฮะ มีการระบาดของแมลงศัตรูพืชมีปัญหา เดี๋ยวนะครับนิดนึงในสภาวะปกติเนี่ยฮะต้นทุนจะอยู่ที่ 4,800 บาทได้ผลผลิต 700 ถึง 800 กิโลกรัมต่อไร่นะฮะอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะฮะของการปลูกข้าวต่อหนึ่งรอบนะครับถ้าใครได้เกิน 800 แสดงว่า ไม่มีปัญหา มีปุ๋ยมีแร่ธาตุอาหารมีอากาศดีทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะฮะแต่นี่เป็นค่าเฉลี่ยของเกษตรกรทั่วประเทศนะครับจะได้ประมาณนี้ในเฉพาะแถวภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างที่ยังอุดมสมบูรณ์นะฮะยังดินยังอุดมสมบูรณ์อยู่แต่ในสภาวะที่ไม่ปกติ คืออะไรครับมีการระบาดของแมลงศัตรูพืชเยอะขึ้นปัญหาภัยแล้งอากาศร้อนจัดเย็นจัดปัญหาการระบาดของข้าวดีบ เดี๋ยวผมจะพูดถึงข้าวดีบอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นปัญหาใหญ่ของเกษตรกรทั่วประเทศเลยแล้วมีบริษัทละไอยราเจ้าเดียวที่มีตัวที่แก้ปัญหาข้าวดีบได้อย่างชัดเจนและได้ผลเซเยสครับ ต้นทุนเพิ่มเป็น 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับ ในหนึ่งรอบ แล้วก็เมื่อเพิ่มขึ้นนี่หมายความว่าต้องฉีดพ่นสารกำจัดแมลงมากขึ้น ผลผลิตลดลงด้วยครับ ใช้เงินมากขึ้นผลผลิตลดลง ใครจะทำธุรกิจนี้ครับ เป็นเราทำไหมครับ ไม่เอาครับธุรกิจแบบนี้ อยู่เฉยๆดีกว่า บางครั้งเหลือเพียง200กิโลกรัมต่อไร่ หมายความว่ายังไง แล้วถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของไอยราแล้วครับทำไมเป็นอย่างนี้ครับ ลดการใช้สารเคมีลงถึง 50% ลดค่าแรงผลผลิตเพิ่มขึ้น 20-40% นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญว่าการเกษตรของเรานะฮะไอยราจะทำให้การเกษตรหรือเกษตรกรของไทยเนี่ยร่ำรวยขึ้นได้อย่างไรนะครับ ราคาข้าวเกวียนละถ้า 10,000 บาทนะครับเราคิดแค่ 10,000 บาทนะครับซึ่งปกติอยู่ที่ 7,000 8,000 แต่ปีนี้ รัฐบาลประกันราคาข้าวที่เกวียนละ 15,000 ไอ้ 15,000 15,000 บาทนะครับ ถ้าราคาข้าวแค่เกวียนละ 10,000 บาทนะฮะเกษตรกรถ้าเพิ่มมา200กิโลกรัมคือเพิ่ม พี่หนุ่มเนี่ยฮะ เป็นคนที่รู้จักสินค้าตัวนี้มาก่อนพวกเรานี่ประมาณสักกี่ปีแล้วนะครับพี่หนุ่ม
3 ปีครับ
พี่หนุ่มลองเล่าให้ฟังนะฮะว่ามันรู้จักได้ยังไงและเกิดขึ้นยังไงแล้วทำไมถึงได้มาสนใจไอ้ตัวนี้ฮะลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
โอ้ตื่นเต้นนะเสื้อหดเลย ครับก็คือเมื่อก่อน3 ปีที่แล้วเนี่ย ผมไปทำโรงงานแป้งมันสำปะหลังที่จันทบุรี แล้วก็เลยไปพบกับพี่ทศพลเขา แล้วตอนนั้นก็พี่ทศพลก็แนะนำว่าสามารถกำจัดเพลี้ยแป้งได้ แล้วตอนนั้นเพลี้ยแป้งเนี่ยเป็นปัญหาระดับชาติเลยนะ เพราะว่ามันสำปะหลังเนี่ยที่นครราชสีมาอย่างเดียวเนี่ย เกิดปัญหาเพลี้ยแป้งอย่างเดียวเนี่ยทั้งจังหวัด สูญเสียบางไร่นี่ก็เสียคือ มันเขินนะถ้าให้มันลุกนั่งก็ดีนะ แล้วก็นี้ก็ที่ก็เลยได้มาทดลองแหละ ผมก็ทดลองผมก็ไม่รู้จักพี่ทศพลหรอกตัวยาเขาเป็นยังไง ผมก็ไปให้เขาไม่รู้มันจะมีวิดีโอไหม เอาเคสที่ว่ามันเพิ่งเกิดได้เดือนเดียวเดือนกว่า ใบโหลนหมดแล้วเขาเรียกกันใบมันใกล้จะตายแล้วพอเพี้ยแป้งกินหนักมาก ให้แกเอายามาฉีด แกก็ไม่รู้หรอกผมเตรียมไว้ให้แก ว่าเอาเนี่ยเอาสาหัสเลยพี่รอดก็รอดเพราะผมจะได้กล้าไปพูดกับคนอื่น แกก็ไปฉีดเลยแกก็ไปสนใจใส่ตัวนี้นะนี่นะเรียบร้อย ไอ้เขาเนี่ยไอ้คนชาวไร่ที่จันทบุรีแล้วมันเหลือแปลงอยู่มันฉีดไอ้คนที่เป็นคนที่รับฉีดยาปราบศัตรูพืชอยู่แล้วที่จันทบุรีรับฉีดทั่วไปในอำเภอ ฉีดปั๊บผมก็งงมันฉีดไปรอบนึงมันก็เฉยมันเดินกลับมาดู มันตกใจผมก็ตกใจอะไรพี่ คือมันแห้งหายไปเลย ในการฉีดยาจริงมันต้องเปียกที่ใบใช่ไหมอันนี้ฉีดเสร็จมันเดินกลับมาแห้งเลย แห้งเลยแล้วก็เพี้ยเริ่มหนีละ จากการที่ฉีดครั้งแรกแล้วพี่แกก็นัดมาบอก2 อาทิตย์เดี๋ยวเรามาดูกัน2 อาทิตย์กลับมาเนี่ย ใบที่มันหงิกงอน่ะ มันเริ่มงอกขึ้น ยาวขึ้นกว่าเดิม เริ่มมีการเติบโตเพราะมีการใส่กรดอะมิโนอันนี้เข้าไปด้วย แล้วก็ใส่เวคเตอร์ผสมกับยาฆ่าแมลงเข้าไปด้วย คราวนี้ไม่ต้องบอกไม่อยากจะบอกว่า 100% คือบอกว่าฉีดครั้งแรกเนี่ย มันก็แทบจะ90แล้ว ถ้าเป็นชาวไร่ที่เขาฉีดยาฆ่าเพลี้ยหรือยาฆ่าอย่างอื่นครั้งแรกไม่หายเขาฉีดครั้งที่สองครั้งที่สองไม่หายเขาฉีดครั้งที่สามครั้งที่สี่ มันทำให้เกิด ค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นมา แต่ถ้าใช้เวคเตอร์เนี่ย มันลดต้นทุนเข้าไปแค่ครั้งแรกเขาก็เลิกใช้แล้วแน่นอนไม่ได้มากลับมาฉีดอีกแน่นอน แล้วผมบอกเลยผมไม่ได้ไปเที่ยวทั่วโลกหรอก แต่เวคเตอร์เนี่ย พัดเนี่ย ที่พี่เขาบอกพัดก็บอกมีสารอีกตัวหนึ่งด้วย ที่ผมไม่เคยได้ใช้แกไปคิดค้นมาแรงกว่าเดิมอีก เวคเตอร์นะ ถ้าของอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าสารจับใบแต่เนี้ยมันซึมเข้าไปในใบเลยนะครับ ก็ไปผสมกับยาอะไรแอปแต้80อะ ขวดเดียวของแกเนี่ย คงจะได้นั้นประมาณสัก1,000 กว่าลิตรอะ ผมบอกเลยครับจริงๆครับ ให้ได้ไปเกิดใหม่อีก3 รอบไม่เท่าแกครับ ให้ไปตายแล้วเกิดใหม่อีก3 รอบไม่เท่าแกครับ อันนี้เรื่องจริงผมลองมาว่าผมต้องรู้จักกับชาวไร่เพราะผมเป็นคนรับซื้อมันสำปะหลัง แล้วไปแนะนำชาวไร่แล้วถ้าไปโกหกเขาเราอยู่กับที่เราตายผมโกหกเขาไม่ได้ผมเลยลองไปเคสดักลองกับแกหมดแล้วเลยกล้าพูดได้
ตบมือให้พี่หนุ่มหน่อยครับ ขอบคุณพี่หนุ่มมากครับแหมมาช่วยชีวิตทันเวลาพอดี พี่หนุ่มเนี่ยนะฮะรู้จักกันมาก็ประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับแล้วก็ ประทับใจใน Vector Plus ของเราแล้วก็อะมิโนไอยราเนี่ยอย่างมากนะครับว่าใช้แล้วเนี่ยได้ผลจริงๆ
มาอีกระดับหนึ่งมันเกินครึ่งเพราะผมดูแล้วผมจะไม่บอกว่าผมลงทุนไปเท่าไหร่แต่ในเมื่อลงทุนเนี่ยการลงทุนเนี่ยชาวนาจะบอกว่าลงทุนนิดเดียวไม่ใช่ต้องเอาความจริงเข้ามาพูดกันว่า
อืม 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 ครับ
ลงทุนไปไม่ใช่ลงทุนบาทแล้วไปบอก50
อืม
ตังค์ไม่ใช่ผมเพราะเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยเราจะต้องรักษาไว้ว่าเราลงทุนไปขนาดนี้ผมลงทุนน้อยเที่ยวที่ผมยอมรับที่เนี่ยคือเป็นเหมือนผมจะสาธิตตัวเองด้วย
ครับ
ว่าเราลงทุนระดับนี้
ครับ
ได้ผลผลิตมาระดับนี้
อืม
ได้เงินมาระดับนี้
อืม
ผมถือว่าถ้ามีกำไรเกินครึ่งเนี่ยที่ไหนทำอะไรก็ไม่ขัดก็
ก็อยู่ได้
ไม่จน ไม่จน
<laughs> อยู่ได้
เพราะครอบครัวก็อยู่ได้
ครับครับอืม
เราต้องมองถึงตรงนี้เกษตรกรไม่ใช่ว่ากูจะต้องทำให้ได้ไร่ละตังสองตัง
อืม
มันไม่ใช่ผมเองเนี่ยทำนาระดับไร่ละตังผมทำมาโชค
ครับ
ตันกว่าแต่นั้น
แต่ว่าลงทุนเยอะ
ลงทุนต้องเหลียวมาดูข้างหลังด้วยว่ากระเป๋าเราเนี่ยมันยุบไปเท่าไหร่
ครับ อืม
แล้วเราได้มาเนี่ยมันคุ้มไหม
อืม
คุ้มแต่มันคุ้มนะคุ้ม แต่มันน้อย
กำไรมันเหลือน้อยมาก
มันเหลือน้อยตอนนี้มันเรา
คือ
ดูถั่วเฉลี่ยในค่าตัวของเราแล้วแต่ละวันเนี่ย
อืม
เราที่จะควรสมมติเราจะได้สัก10 บาทเป็นค่าตัวแต่ถ้าเราลงทุนมากมันเหลือแค่5
ครับ
บาท
อืม
บางครั้งก็เหลือไม่ถึงต้องคิดถึงค่าตัวตัวเองด้วยว่า
ครับ
ทำวันวันหนึ่งเนี่ยมันมีค่าตัวเหลือเท่าไหร่หลังจากการเก็บเกี่ยวแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าเราเหลือวันละ10 บาท20 บาทผมว่ามันก็ยังดีกว่าเหลือวันละ5 บาท ผมคิดหมดผมคิดละเอียดอยู่
ครับครับพี่มานะครับ แล้วผมจะถามนิดนึงว่าพอเราเอาไปขายที่โรงสีนะครับ
นี่ฮะพี่มานะของเราครับ ทุกวันนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเนี่ยที่พูดมาเนี่ยฮะสองตัวนี้ตลอดเลยนะฮะจากคนที่มีปัญหาเรื่องของการระบาดของเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลและผลผลิตเนี่ยนะฮะได้70ถังต่อไร่ฮะทุกปีตอนนี้ขึ้นมาเป็น100ถังต่อไร่แล้ว